ยูเครนแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพในสนามรบของ PAtriot กับกระทรวงกลาโหมสหรัฐ และบริษัทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิต โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าแม้จะมีความพยายามในการปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศ แต่บ่อยครั้งที่ระบบเหล่านี้ยังล้าหลังกว่าการพัฒนาขีดความสามารถในการรุกของรัสเซีย ขีปนาวุธอิสคันเดอร์และ Kinzhal สามารถหลบหลีกได้ในขั้นตอนสุดท้าย ขัดขวางการคำนวณวิถีของ PAtriot นอกจากนี้อิสคันเดอร์และ Kinzhal ยังสามารถทิ้งตัวล่อที่สามารถหลอกขีปนาวุธ PAtriot ได้อีกด้วย MiG-31พาKilnzhalฝ่าระบบป้องกัน PAtriot แล้ว Tomahawk จะฝ่าระบบป้องกัน S-400 ของรัสเซียได้หรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับการโจมตีครั้งใหญ่เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับมีการใช้เครื่องบินตู 95 MS 5 ลำตู 160 2 ลำบรรทุกขีปนาวุธล่อน KH-101 42 ลูกสกัดได้ 32 ลูกคิดเป็น 75% ระบบป้องกันภัยอากาศ PAtriot สามารถสกัดกั้นได้และมีการใช้งานขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนะครับ Kinzhal ความเร็ว 10 มัคนี่เลยครับจาก MiG-31 จำนวน 2 ลูกดูเหมือนไม่สามารถสกัดกั้นได้นั่นหมายความว่าการสกัดกั้นทำได้ 0% ขณะที่การโจมตีเมื่อเช้าตรู่วันศุกร์ก็มีการใช้ Kinzhal 2 ลูกเหมือนกันในการโจมตีและดูเหมือนมันก็เข้าเป้าทั้ง2ลูกอีกครั้งหนึ่งรวมถึงมีการใช้งานอิสคันเดอร์ M จำนวน 7 ลูกนี่เลยครับดูเหมือนมันเข้าเป้าทั้งหมดเหมือนกันหมายความว่าตอนนี้ขีปนาวุธทั้ง2ชนิดนี้นี่เลยครับซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทั้ง Kinzhal และอิสคันเดอร์นี่แหละครับมันไม่สามารถใช้ระบบป้องกันภัยอากาศ PAtriot สามารถจัดการได้แหละครับรวมถึงเปอร์เซ็นต์ในการจัดการนั้นดูเหมือนว่ามันลดต่ำลงได้เรื่อยๆและการที่มันสามารถจัดการขีปนาวุธทั้ง2ชนิดได้นี่แหละครับมันน้อยลงเรื่อยๆนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นภัยร้ายแรงต่อยูเครนนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่มีการใช้งานจากขีปนาวุธทั้ง2ชนิดนี้นี่นะครับความเสียหายมันจะเกิดขึ้นขีปนาวุธ Kinzhal แท้จริงแล้วมันก็คือขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M นี่แหละครับที่ติดตั้งดัดแปลงนำไปติดไว้กับเครื่องบินทางยุทธวิธี MiG-31 เพื่อเร่งความเร็วในการโจมตีให้มันมากขึ้นมันจึงทำให้การสกัดกั้นทำไม่ได้เหมือนที่ปูตินเคยโฆษณาเอาไว้การโจมตีนิคมอุตสาหกรรมสเปโร่เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละครับด้วยขีปนาวุธ Kinzhal 2 ลูกนี่แหละครับมันเป็นสิ่งยืนยันได้ดีว่าผลงานของ Kinzhal นั้นมันทำให้ ได้รับความยูเครนได้รับความเสียหายมากขนาดไหนจากการที่ใช้งานจาก MiG-31 เหตุการณ์วันเช้าวันอาทิตย์นี่แหละครับที่มันไปโจมตีนิคมอุตสาหกรรมสเปโร่มันจึงเห็นว่าโรงงานซึ่งเป็นโรงงานอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้นี่แหละครับมันถูกทำลายเป็นอย่างมากเพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเมืองละวิบมีการใช้เชียงขีปนาวุธล่อนนะครับในการโจมตีเคส101ขีปนาวุธ Kinzhal นะครับคาลิบนะครับในการโจมตีนับดูแล้วมีขีปนาวุธเกือบ13ลูกที่โจมตีเมืองละวิบแต่ดูเหมือนว่าที่มันเสียหายหนักๆนี่เลยครับมันเกิดจาก Kinzhal 2ลูกเท่านั้นเองที่มันทำให้โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งลุกกลายเป็นเพลิงลุกทั้งโรงงานตามคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอ ท่านผู้ฟังครับการอัปเกรดขีปนาวุธใหม่นี่แหละครับที่ไปใช้งานกับเครื่องบิน MiG-31I ของรัสเซียนี่แหละครับมันทำให้สถานการณ์ในปัจจุบันแทบจะหยุดยั้งความเสียหายจากการโจมตีไม่ได้เลยครับท่านผู้ฟังเครื่องบินขับไล่ MiG-31I ของรัสเซียที่อายุอานามนับถึงปัจจุบัน มันก็เกือบจะ50 ปีมาแล้วนะครับหน้าที่หลักแต่ก่อนนั้นมันถูกได้รับบทบาทให้เป็นเครื่องบินขับไล่ทางยุทธวิธีและปัจจุบันนี้แหละครับมันได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานกับระบบขีปนาวุธ Kinzhal แบบยิงจากอากาศนะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเจาะเกราะระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงของยูเครนโดยเจ้าหน้าที่ของยูเครนนี่แหละครับและชาติตะวันตกนี่แหละครับได้ออกรายงานให้สัมภาษณ์กับ Financial Times ที่อ้างอิงถึงระบุนะครับว่าการปรับปรุงนี้มันส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อประสิทธิภาพของระบบขณะที่ขีปนาวุธนี่แหละครับสามารถบินตามเส้นโค้งปกติได้ก่อนที่จะดิ่งลงสู่พื้นแทบจะเป็นเส้นตรงนี่แหละครับซึ่งใช้ในการหลบหลีกเพื่อสร้างความสับสนและหลีกเลี่ยงการป้องกันจากระบบป้องกันของยูเครนซึ่งการโจมตีฐานทัพโดรนของยูเครนเมื่อเร็วๆนี้นี่นะครับซึ่งก็มีการใช้ Kinzhal 2ลูกความเสียหายมันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งยืนยันชัดเจนมันแสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงที่คล้ายคลึงกันนี่เลยครับถูกนำไปใช้กับ Kinzhal แบบยิงจากพื้นที่ชื่อว่า 9K72 9K720 จากระบบป้องกัน Iskander M นี่แหละครับอดีตเจ้าหน้าที่ยูเครนท่านหนึ่งได้เน้นย้ำนะครับว่าการปรับปรุงด้านความคล่องตัวนี่แหละครับมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญสำหรับรัสเซียโดยเน้นย้ำว่าความสามารถในการโจมตีของรัสเซียมันดีขึ้นนะครับแต่การส่งมอบ Patriot ใหม่ๆนั้นมันก็ยังล่าช้ากว่ากำหนดเหมือนกัน เพราะนั้นมันก็เลยทำให้สถานการณ์ปัจจุบันพื้นที่เมืองหลวงนี่แหละครับศูนย์อุตสาหกรรมต่างๆและจุดยุทธศาสตร์ทหารทางทหารต่างๆนี่เลยครับมันเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งที่จะถูกไอ้เจ้าระบบขีปนาวุธ Kinzhal และ Iskander M นี่เลยครับโจมตีนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นี่นะครับมีรายงานนะครับว่ารัสเซีย ได้รับความร่วมมือจากภาพถ่ายดาวเทียมรวมถึงการระบุพิกัดจากดาวเทียมนี่เลยครับในการระบุตำแหน่งนะครับทางจุดภูมิศาสตร์ต่างๆของยูเครนยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการถูกโจมตีมากขึ้นอย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นจากนิคมอุตสาหกรรมสเปโร่ที่เมืองลาวิฟนี่เลยครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งเกิดจากความร่วมมือของภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่มีการซึ่งเป็นผลกระทบจากการปรับปรุงขีปนาวุธ Kinzhal และก็อิสคันเดอร์เอ็มโดยตรงท่านผู้ฟังครับรัสเซียกำลังพัฒนาขีปนาวุธหนีห่างจากระบบป้องกัน PAtriot มากขึ้นเรื่อยๆเพียงเสี้ยวมิลลิวินาทีนะครับก่อนการโจมตีมันก็ไม่สามารถสกัดกั้นได้แล้วยูเครนแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพในสนามรบ PAtriot กับกระทรวงกลาโหมอเมริกาและบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโดยเจ้าหน้าที่ระบุนะครับว่าแม้จะมีความพยายามในการปรับปรุงประสิทธิภาพระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆเหล่านี้ ครับแต่บ่อยครั้งที่ระบบเหล่านี้ยังล้าหลังกว่าการพัฒนาขีดความสามารถในการรุกของรัสเซียแหล่งข่าวในยูเครนนี่เลยครับและชาติตะวันตกได้หยิบยกประเด็นความไม่น่าเชื่อถือในการสกัดกั้นการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียขึ้นมาอย่างกว้างขวางโดยเจ้าหน้าที่ยูเครนที่ไม่เปิดเผยชื่อรายหนึ่งแจ้งต่อสำนักข่าว Wall Street Journal เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่า ขีปนาวุธพิสัยไกลได้แสดงให้เห็นถึงความคล่องแคล่วที่เหนือกว่าทำให้สามารถหลบหลีกไม่เพียงแต่การสกัดกั้นได้เท่านั้นแต่ยังหลบหลีกการตรวจจับได้อีกด้วยก่อนหน้านี้อิกกอร์อิกนัดนี่แหละครับโฆษกของกองทัพอากาศยูเครนเน้นย้ำเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมถึงข้อบกพร่องของระบบ PAtriot ในการสกัดกั้นการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลโดยกล่าวว่าขีปนาวุธอิสคันเดอร์นั้นสามารถหลบหลีกได้ในขั้นตอนสุดท้ายขัดขวางการคำนวณวิถีของ PAtriot มันจึงพลาดเป้าในการสกัดกั้นนอกจากนี้อิสคันเดอร์นี่เลยครับมันยังสามารถทิ้งตัวล่อนะครับที่สามารถหลอกขีปนาวุธ PAtriot ได้อีกด้วยและมันกำลังกลายเป็นปัญหาอย่างหนักของระบบป้องกันยูเครนและชาติตะวันตกในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับการที่ทรัมป์อนุมัติการใช้งาน Tomahawk ให้แก่ยูเครนในการโจมตีรัสเซียต่อจากนี้ไปนี่แหละครับเราก็จะได้เห็นบทบาทของระบบป้องกันของทั้งสองฝ่ายแล้วล่ะครับระบบไหนจะดีกว่ากัน อิสคันเดอร์เอ็ม Kinzhal นี่แหละครับสู้กับระบบป้องกัน PAtriot ขณะที่ Tomahawk ก็จะสู้กับระบบป้องกัน S-300 S-400 Kinzhal และ PAtriot นี่แหละครับเราพอรู้ฝีมือกันแล้วครับในช่วงสงครามที่ผ่านมาแต่ที่อยากรู้มากกว่าก็คือ Tomahawk นี่แหละครับกับระบบป้องกัน S-400 นี่แบบไหนมันจะดีกว่ากันแต่ดูเหมือนว่า S-400 นี่แหละครับมันถูกโจมตีจากโดรนบินชนจนระเบิดมาแล้วเมื่อวานนี้ที่ไครเมีย มันก็เลยให้สงสัยเหมือนกันนะครับว่าไอ้เจ้าระบบป้องกัน S-400 นี่แหละครับมันจะไปสู้ระบบขีปนาวุธพิสัยไกล Tomahawk ของอเมริกาไหวหรือครับท่านผู้ชม รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ